はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงตัว Quest Ordinal Tower กันนะครับ ซึ่งเป็น quest ที่มีการอัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตัว Quest Ordinal Tower จะเป็น quest ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับตัว quest Cannon Ball ก็คือจะเป็น quest ที่ถูกเรียกว่า Ten Year Advance นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดของตัว quest กันดีกว่าสำหรับตัว quest Ordinal Tower นะครับจะอยู่ที่ทางทิศใต้ของฝั่ง แอริโอนะ ก็คืออยู่ที่ตรงล่างซ้ายตรงนี้เลยนะครับ วิธีการมาตอนแรกก็คือแค่มาที่ตัวเสาที่ขึ้นไว้ตรงกลาง แล้วก็กระโดดลงมาแล้วก็ลงมาที่ด้านล่างซ้าย แล้วก็ตรงเข้าไปในถ้ำที่อยู่ตรงนี้ ก็จะสามารถมาเจอกับทางเข้าของตัว quest นี้กันได้แล้วนะครับ แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยเราก็สามารถเข้าตัว quest นี้จากการที่กดจากในตัวแผนที่ก็ได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัว quest กัน สำหรับตัว Quest Ordinal Tower นะครับก็จะมีรายละเอียดแบบพื้นฐานดังนี้ ก็คือจะเป็น quest ที่เราสามารถลงได้ทั้งหมดสูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็น สี่ คนด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งไปตามแต่ละ rank ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด rank ด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละ rank เนี่ยก็เจอกับ monster ที่เลเวลแตกต่างกันออกไป ก็คือจะเริ่มจาก สิบห้า เพิ่มมาเป็น ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบ แล้วก็ หกสิบห้า ตอน rank เจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการเข้าตัว quest นี้เนี่ยก็คือจะดูที่ตัวแต้ม Battle Power เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็น rank หนึ่งอ่ะถ้าเป็น rank หนึ่งนะครับ ต้องการแค่ หนึ่งพันหกสิบสาม เท่านั้น แล้วก็ถัดมา rank สองก็ต้องการ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ขึ้นไป ถ้าเป็น rank สามก็ต้องการตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม rank สี่จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า rank ห้าจะเป็น สองพันสี่ร้อยสิบหก rank หกจะเป็น สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ rank เจ็ดต้องการ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้าหากว่าได้ Battle Power ถึงปุ๊บก็คือสามารถทำการลงตัว quest กันนี้ได้ แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการผ่านนะครับ ก็คือขอแค่กำจัด monster ตามเป้าหมายที่ได้มีการกำหนดไว้เนี่ย ทุกตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการล้มเหลวนะครับ นั่นก็คือเราใช้เวลาจนหมดนะ คือมันจะมีเวลากำหนดอยู่ด้วยว่าอ่ามันต้องมีการจบให้ได้ภายในเวลาเท่านี้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการตายครบ ห้า ครั้งเมื่อไหร่ quest ก็จะ fail เหมือนกันนะครับ หมายความว่าถ้าหากตายคนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนที่ห้าปุ๊บก็คือ quest จะล้มเหลวแล้วก็เด้งออกจาก quest ทันทีกันเลยนะครับอ่านี่คือรายละเอียดคร่าวๆของตัว quest นี้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาของรางวัล แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของรางวัลจากการ drop นะครับ แต่ว่าเป็นของรางวัลที่เราผ่านตัว quest เนี่ยครั้งแรกได้ ก็คือจะเหมือนกับพวกตัว quest โคคูอะไรพวกนี้เลยครับ ก็คือเป็น quest ที่ถ้ามีการผ่านรอบแรกได้ก็คือได้รับเรื่องของตัวแต้ม skill point ใช่ไหมก็คือจะได้รับแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง account แล้วก็จะไม่สามารถทำการรับเพิ่มได้แล้ว แต่ว่าสำหรับ quest เนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมพวกนี้เหมือนกันนะครับ โดยเริ่มจาก rank ที่หนึ่ง สำหรับตัว rank หนึ่งนะครับ เราจะได้ไอเทมสี่อย่างนี้มาก็คือจะประกอบไปด้วยตัว Arm Refiner จะมี N Class X Q ของ Class Hunter Ranger แล้วก็ Force นะครับซึ่งทุกอย่างนี้ได้มาอย่างละ สิบ อันเลยนะ คือเนี่ยขอแค่มีแต้ม Power หนึ่งพั พันหกสิบสาม ลง quest นี้ผ่านขั้นแรกปุ๊บก็คือได้รับไอเทมตรงเนี้ยไปทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถัดมา rank สอง rank สองนะครับเราจะได้ตัวชุดเกราะอันแรกก็คือจะเป็นเอฟิทัสุอาม่าแบบอารุกะก็คือตัว quest เนี่ยมันจะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะระดับ เจ็ด ดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นชิ้นสีแดงนะ แล้วก็จะมี เอ็น เค คิว ของคลาส Fighter Gunner แล้วก็ Protector อย่างละ สิบ อันนะครับ ส่วนชุดเกราะได้แค่อันเดียวนะ ถัดมาก็จะเป็น rank สาม rank สามนะครับก็จะได้อ่าเรื่องเกี่ยวกับตัวฟอร์สเกลก็คือจะเป็นแร่ในตอนที่เราเข้าในโซนของฝั่งเขตทะเลทรายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยได้มาถึง สองร้อย อันกันเลยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น เอ็น เค คิว ของคลาส Beaver Browser แล้วก็ Waker อย่างละ สิบ อันด้วยกันนะครับ อันนี้คือของของชั้น สาม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น rank สี่นะครับ ก็จะได้ตัวชุดเกราะที่เป็นตัวสีน้ำเงิน ก็คือจะเป็นเบลูตา แล้วก็จะได้ เอ็น เค คิว ของคลาส Hunter Ranger แล้วก็ Force อย่างละ สิบ อันด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมา rank ห้า rank ห้าเราจะได้ตัวแร่บริซาเดียมทั้งหมด หนึ่งร้อย อันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้ เอ็น เค คิว ของคลาส Fighter Gunner แล้วก็ Protector อย่างละ สิบ อันด้วยกัน ถัดมา rank หก rank หกก็จะได้ตัวชุดเกราะที่เป็นตัวสีเหลืองนะครับ ที่จะมีชื่อว่าเชซานะ ซึ่งอันเนี้ยได้มา หนึ่ง อัน แล้วก็มี N Class เอ็กซ์ ของคลาส Beaver Browser แล้วก็ Waker แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น rank ที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่ง rank เจ็ด เนี่ยการผ่านขั้นแรกเราจะได้เรื่องของตัวไอเทมชิ้นนี้มา ซึ่งจะเป็นไอเทมที่เป็น accessory นะครับ มันจะเป็น accessory นกที่จะมาเกาะไหล่ของเราได้ ซึ่งอันเนี้ยจะได้มา สองชิ้น หมายความว่าสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครของเรากันเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ต้องการเนี่ยจะเอาไปขายกับคนอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดพื้นฐานของตัว Quest Ordinal Tower นะครับ ซึ่งจะเป็น quest ที่จะให้เราไปสู้กับตัวบอสอย่างเดียวเลยนะ คือในแต่ละ rank เนี่ย มันจะมีบอสประจำไปแต่ละ rank แต่ละชั้นกันไป แล้วก็ถ้าหากว่าสามารถกำจัดได้ปุ๊บ ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับทั้งไอเทม drop แล้วก็ของรางวัลจากการที่ผ่านขั้นแรกอย่างบอกไปเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับตัวของ drop เนี่ยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูจากในตัว My Shop ด้วยเลยกันแล้วกันนะครับ อ่าไหนดูซิ ซึ่งเรื่องของตัวไอเทม drop นะครับก็เริ่มจากตัวอาวุธก่อนกันละกันสำหรับตัวอาวุธที่มีการ drop นะครับถ้าหากว่าเป็น rank ตั้งแต่หนึ่งถึงหกเนี่ยก็คือจะเป็นพวกอาวุธแบบอ่าสองดาวสามดาวสี่ดาวแบบตามปกติ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็น rank เจ็ดเนี่ยก็คือจะมีอาวุธเจ็ดดาวอย่างซีรีส์ลาเกโดก็มีการ drop อาวุธเจ็ดดาวอย่างซีรีส์ออฟซิเดียก็มีการ drop ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีตัวหกดาวที่เป็นอย่างเช่นอาอาวุธซีรีส์โลคุซูหรือไม่ก็จะเป็นอาวุธที่เคยอยู่ในตัวกิจกรรมนะครับก็คือจะเป็นอาวุธตัวนี้มันจะเป็นอาวุธซีรีส์เอวอลูโอวานั่นเองนะครับก็คือจะเป็นอาวุธที่เป็นสีขาวเขียวอันนี้นะอันนี้ก็เป็นอาวุธอันนึงที่มีการ drop จากในตัว quest นี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นพวกอาพวกอาหลอด augment ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอด augment นะครับก็คือถ้าหากว่าเรามีการกำจัดตัวบอสไปปุ๊บบอสตัวไหนเนี่ยมี augment อะไรมันก็จะมีการ drop ตามนั้นไปนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเจอกับตัวบอสที่มีทั้ง soul ของตัวเองหรือไม่ก็จะเป็นบอสแบบมีแบบเป็นระดับ megalotic เนี่ยก็จะมีการ drop augment ที่เป็นของทั้ง megalotic แล้วก็เป็นของ soul ของบอสตัวนั้นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมที่จะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ quest นี้ก็ได้นะครับก็คือมันจะเป็นเรียกเกี่ยวกับตัวท่า motion นะอ่ะไหนดูซิเราก็ทำการ search ท่า motion สำหรับท่า motion ที่มีการ drop ในตัว quest นี้นะครับในชั้นแบบสุดท้าย rank ที่ เจ็ด เลยนะ ก็คือจะเป็นอันนี้ครับ มันก็คือตัวท่าที่จะมีชื่อว่าตัว Wing Spread นั่นเองนะครับ แต่เนี่ยจะเป็น Wing Spread แบบ B นะ คือท่า Wing Spread ก็คือจะเป็นท่าอันนี้นะครับ ก็คือท่าที่จะเป็นการอากางปีกแบบสีดำอันนี้ ซึ่งในแบบเวอร์ชัน original เนี่ย ก็คือจะเป็นสีขาวนะครับ คือสีขาวคือของที่ได้รับจากตัวตู้กาชา เอ ซี แต่ในตัว quest นี้จะมี drop แบบเป็นเวอร์ชัน B นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งแบบเป็นท่า motion ท่า gliding แล้วก็จะมีท่า motion ที่เป็นท่า dash ด้วยเช่นกันนะครับ อาจทำการ search หน่อยซินี่ครับ มันจะมีทั้งแบบเวอร์ชัน gliding เมื่อกี้นี้ แล้วก็มีเรื่องแบบตัวท่า dash กันด้วย ซึ่งถามว่าใครที่ต้องการเนี่ย ก็สามารถมาฟาร์มหรือว่าจะมาซื้อก็ได้นะครับ ราคาก็จัดว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายเลยนะนี่ครับ นี่มันจะเป็นท่ากางปีกสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็คือสามารถมาทำการฟาร์มมาซื้อกันได้ ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นไอเทมไฮไลท์อันหนึ่งที่อยู่ในตัว quest นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆที่มีการ drop ในตัว quest นี้นะครับ ก็จะมีอย่างเช่น เอ็น เอ็กซ์ คิว หรือไม่ก็เป็น R Finder ก็มีการ drop เหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้ถ้าหากว่าเป็นตั้งแต่ rank หนึ่งจนถึง rank หกนะครับ มันมีการ drop ไอเทมพวกนี้เหมือนกันนะ มันคือไอเทมกระปุกสีเขียวที่ใช้สำหรับในการปลดล็อกตัว potential ของตัวอาวุธ หรือไม่ก็ปลด limit การตีบวกแบบไม่มีการใช้งานตัวไอเทมกันเลยนะครับ คือตามปกติเนี่ย ถ้าหากว่าทำการปลด potential of ทอง หรือว่าปลด limit การตีบวกเนี่ย มันต้องมีการใช้งานอย่างเช่น พวกแร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการใช้ตัวแร่เนี่ย ก็คือสามารถใช้งานตัวไอเทมเหล่านี้ได้ ก็คือเสียกระปุกสีเขียวเนี่ยไปแทนในเรื่องของตัวไอเทมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีการบอกทั้งเรื่องเกี่ยวกับ R limit R rarity ของตัวไอเทมที่เราสามารถทำการใช้งานได้ แล้วก็เป็นการปลดล็อกอย่างเช่น potential level สาม หรือก็เป็น limit ตอน สามสิบไปสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นไอเทมอันหนึ่งที่มีการ drop จากในตัว quest นี้เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่านี่คือรายละเอียดคร่าวๆของตัวไอเทมที่มีการ drop ในตัว quest นี้ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวกตัวอาวุธเอยเรื่องของ augment ที่เป็นของตัวบอสบางตัว หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องกับตัวท่า motion ที่เราก็สามารถมาใช้งานเอง หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของรางวัลที่จะอยู่ในตัว Title หรือก็คือตัวฉายานั่นเองนะครับ อ่ะไหนดูซิเราก็มาดูที่ตัว Personal แล้วก็เลือกไปที่อันที่สองที่เป็นฉายา แล้วก็จากนั้นนะครับ ตรงข้างบนสีตรงนี้เนี่ยให้เลือกไปที่อันที่สี่ก็คือจะเป็นหัวข้อ quest แล้วมันก็จะอยู่ในหัวข้อย่อยที่เป็นตัว Tenure Advance นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตามนี้ อ่าสำหรับตัวฉายาที่จะมีให้เราทำในตัว quest นี้นะครับ ก็เริ่มจากกลุ่มแรกก็คือจะเป็นสองอันนี้ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นอาฉายาที่จะให้เราไปทำการกำจัดในเรื่องของตัวบอสลับที่อยู่ใน rank ที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ คือใน rank หนึ่งถึงหกเนี่ยเราจะเจอกับบอสแค่ตัวเดียวนะ แต่ว่าถ้าหากเป็น rank เจ็ดปุ๊บ มันจะมีบอสให้เราสู้เนี่ยตามปกติก็คือจะให้สู้ สาม ตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีบอสลับที่มันจะไปอยู่ในอีกอ่าในอีกส่วนหนึ่งด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันจะให้เราไปกำจัดอยู่ สอง ตัวก็คือจะเป็นตัววาอาวาดิอัสุแล้วก็ตัวเรดาลูซอนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสองบอสลับที่ถามว่ากำจัดได้ปุ๊บก็จะมีการได้รับเรื่องของฉายากันมา แล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นทั้งชื่อฉายา แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Star Gem สิบ Star Gem ด้วยกันนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ สอง ก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่ให้เราเล่นผ่าน quest นี้ใน rank ที่ เจ็ด โดยที่ใช้คลาสนั้นๆ แล้วก็ได้คะแนนเนี่ยมากกว่า หมื่นสองพัน แต้มนะครับ คือ quest เนี่ยมันจะมีการนับเรื่องของสกอร์เป็นคะแนนกันอยู่ด้วย ซึ่งเรื่องของคะแนนเนี่ยก็คือขอแค่กำจัดบอสทั้งหมดให้เร็วที่สุดก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าหากว่าทำการผ่านได้ปุ๊บ ก็จะได้รับเรื่องของตัวฉายา แล้วก็จะเป็นอาวุธแบบระดับ เจ็ด ดาวเนี่ยให้กับตามแต่ละคลาสกันเลยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเล่นผ่านด้วย main class class ไหน เราก็จะรับเรื่องของตัวอาวุธของคลาสนั้นมา อย่างเช่นถ้าหากว่าเล่นตัว class Hunter ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธเจ็ดดาวที่เป็นซีรีส์ Obsidian นะครับของตัว Sword Royal Lance แล้วก็ Spear หรือก็คือ Partisan นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็น Ranger ก็จะได้เป็นตัวปืน Assault Rifle แล้วก็ตัวปืนใหญ่ Launcher นั่นเองนะครับ ก็คือจะได้ตัวอาวุธเนี่ยประจำของตามแต่ละคลาสกันไปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางที่เราสามารถได้รับตัวอาวุธแบบเจ็ดดาวแบบง่ายๆ แล้วก็ตอนที่ได้เนี่ยมันเป็นแบบบวก สี่สิบ กันด้วยนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นอาวุธแบบบวก สี่สิบ มาให้ แล้วก็มีการติด augment พื้นฐานเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ ก็คือมีการบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ทั้ง สาม ค่า แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำสุดเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีการเพิ่ม เอช พี อีก ยี่สิบห้า เอช พี กันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้เจ็ดดาวอะไรเนี่ย ก็คือสามารถมาลงตัว quest นี้ แล้วก็เจ็ดดาวอันนี้ไปใช้งานกันได้นะครับโอเคครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดพื้นฐานของตัว Quest Ordinal Tower นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไอเทมที่เราสามารถได้รับจากในตัว Quest นี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการ drop ปกติ จากการผ่านครั้งแรก หรือไม่ก็จากตัวฉายานั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่จะมาฟาร์มตัว quest นี้เนี่ย ของที่เราจะได้รับนั้นก็คือจะเป็นพวกอาวุธระดับ เจ็ด ดาว จะมีเรื่องเกี่ยวกับ augment ที่เป็นของตัวบอสนั้นๆ แล้วก็จะมีเรื่องของท่า motion ที่เป็นท่ากางปีกสีดำกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใน part หน้า ก็อันนี้ขอต้องการแบ่ง part หน่อยกันละกันนะครับ ใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดถึงรายละเอียดภายในตัว quest นี้กันนะครับว่ามันจะต้องอมีการนับคะแนนกันยังไงบ้าง เจอกับบอสตัวไหน แล้วก็รวมไปถึงทารับที่อยู่ใน rank ที่ เจ็ด กันด้วยนะครับ คือ rank ที่ เจ็ด rank สุดท้ายเนี่ยมันเป็นชั้นที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะ ตรงที่ว่ามันจะไม่ใช่แบบเป็นเส้นตรงไปว่าอ่ะเราต้องทำการสู้กับบอสตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ตามระดับนะ แต่เนี่ยเราสามารถทำการเลือกได้นะครับว่าเราจะไป สอง ก่อน ไป สาม ก่อน หรือไม่ก็จะเป็นทารับที่ถ้าหากตี หนึ่ง สาม จะไปเจอ สี่ ตี สอง สาม ก็จะไปเจอ ห้า ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถติดตามได้ใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน